เกมมือถือน่ารักเล่นสบายๆชิลๆให้ความรู้สึกผ่อนคลายแต่แฝงไปด้วยรายละเอียดที่ทำให้เราติดงอมแงมแบบไม่ได้นอน ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Allday Gaming วันนี้จะมารีวิวเกม heartopia เกมมือถือสุดน่ารัก จะพาไปดูว่าในเกมเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจ รวมไปถึงฟังก์ชันระบบต่างๆ แล้วก็การเล่นพื้นฐานของเกม heartopia ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เกมมีให้เล่นทั้งใน PC แล้วก็มือถือนะครับ สามารถเลือกเล่นได้ตามสะดวกเลย ตัวเกมทำออกมาได้น่ารักมากๆ ตั้งแต่ตัวละครสถานที่รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆ ภายในเกมที่เป็นตัวดึงดูดให้ผู้เล่นหลายๆ คนเนี่ยติดเกมนี้งอมแงมแบบไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวนะครับ หรือที่เรียกว่าเกมดูดวิญญาณนั่นเอง เราจะได้รับบทเป็นชาว Developer หรือว่าผู้พัฒนาที่ได้ถูกนำทางโดยดวงดาวมายังเกาะ heartopia ในตอนเริ่มเกมเราจะเข้าสู่หน้าการสร้างตัวละคร ซึ่งเกมนี้จะไม่จำกัดเพศนะครับ เราสามารถเลือกแต่งได้ตามใจชอบเลย ในตอนแรกเราอาจจะสงสัยว่าทำไมหน้าการสร้างตัวละครเนี่ยมันมีตัวเลือกให้น้อยจังเลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราได้เริ่มเกมไปแล้วเนี่ยเราสามารถไปเลือกนะครับ แต่งตัวทรงผมหน้าตาสีผิวอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมได้ที่ร้านเสริมสวยนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาจะใส่ option มาให้เยอะแยะมากมายเลย เมื่อสร้างตัวละครเสร็จเราจะถูกส่งเข้ามาในหมู่บ้านภายในเกม ซึ่งในตอนแรกจะมี NPC 2 คนมายืนอยู่หน้าบ้านเรานะครับ เพื่อแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นให้กับเรา เราก็สามารถเรียนรู้ขั้นตอนการเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนด้วย ในตอนเริ่มเกมสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือระบบหมู่บ้านครับ หมู่บ้านหนึ่งจะมีบ้านทั้งหมด 12 หลัง หรือว่าผู้เล่น 12 คนนั่นเอง ซึ่งจะถูกส่งเข้ามาแบบแรนดอมทุกครั้งที่ล็อกอินเข้าเกม แต่เราสามารถเล่นกับเพื่อนของเราได้ ด้วยการ add เพื่อนในเกม แล้วตอนเข้าเกม เราก็เลือกหมู่บ้านที่เพื่อนเราเล่นอยู่ แล้วสามารถเข้าไปจอยด้วยได้ครับ เท่านี้เราก็สามารถไปเจอหน้าเพื่อนของเราได้ทำกิจกรรมด้วยกันได้ หรือแม้แต่ช่วยสร้างบ้านก็ยังได้ครับ ใครที่ชอบเล่นเกมกับเพื่อน เกมนี้ทำออกมาได้ตอบโจทย์มากๆครับ เพราะมีกิจกรรมให้ทำด้วยกันหลายอย่างภายในเกม การสื่อสารก็มีชีวิตชีวา สามารถส่งอีโมจิให้กันได้ เอาอาหารที่เราทำมาให้เพื่อนกินก็ได้ และพิมพ์คุยกันได้อย่างอิสระอีกด้วยครับ ระยะทางระหว่างบ้านของเรากับเพื่อนบ้านก็ไม่ไกลกันมากครับ สามารถขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ จะเห็นได้เลยว่าคนอื่นมีวิธีการสร้างบ้านยังไงตกแต่งยังไงนะครับ มาดูเป็นไอเดียได้ หรือว่าใครที่เล่นคนเดียวเบื่อๆก็สามารถแวะมาเยี่ยมเพื่อนบ้านได้ครับ และถ้าเราชอบบ้านของคนไหนก็สามารถมากดไลค์ที่หน้าบ้าน หรือว่าจะแอดเพื่อนไว้ด้วยก็ได้ครับ สะดวกมากๆ โดยรวมแล้วระบบเพื่อนบ้านถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจนะครับ เวลาเล่นก็จะเจอผู้เล่นคนอื่นอยู่ตลอดเวลา มีกิจกรรมให้ทำด้วยกันเยอะนะครับทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยมันก็ไม่รู้สึกเบื่อนะครับ ต่อให้เล่นคนเดียวก็ตาม ต่อไปจะเป็นระบบงานอดิเรกแล้วก็การหาเงินในเกมนี้ ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักของเกมเลยก็ว่าได้ครับ เพราะเป็นการพัฒนาตัวละครของเราให้หาเงินได้มากขึ้น แล้วก็ปลดล็อกสิ่งต่างๆ ภายในเกมได้เยอะขึ้นนั่นเองครับ งานอดิเรกในเกมนี้มีอยู่ด้วยกันหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นดูนกทำอาหารทำสวนตกปลาจับแมลงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ละงานจะค่อยๆ ปลดล็อกตามเนื้อเรื่องที่เราเล่นไปเรื่อยๆ งานอดิเรกยังสามารถ level up ได้ด้วยครับ จากการที่เราพัฒนาทักษะในด้านนั้นๆ ด้วยการทำซ้ำบ่อยๆ ซึ่งเมื่อ level up แล้วก็จะปลดล็อกประเภทต่างๆ ของงานทำให้มีเนื้อหาในเกมมากยิ่งขึ้นครับ งานอดิเรกยังสามารถหาเงินได้ด้วยครับ ตัวอย่างเช่นการทำสวน เริ่มแรกเราก็จะไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากพ่อค้าภายในเมือง จากนั้นก็เอามาปลูกในแปลงเพาะปลูกที่บ้านของเรา แล้วก็คอยรดน้ำให้กับมัน เมื่อถึงเวลาเราก็เก็บเกี่ยวแล้วนำไปขายให้กับพ่อค้าครับ หรือเราจะเอาผลผลิตเนี่ยมาทำเป็นอาหารก่อนก็ได้แล้วค่อยไปขายอีกทีนึง ก็จะได้เงินเยอะกว่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะทำงานไหนที่เราชอบ หรือเราจะทำทุกอันเลยก็ได้ครับ ในแต่ละงานก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยลงไปอีกนะครับ อย่างเช่นการทำอาหารที่เราต้องผสมวัตถุดิบหลากหลาย เพื่อให้ได้อาหารที่แปลกใหม่นำไปเพิ่มลงในสมุดภาพของเรา เพื่อปลดล็อกรางวัลอีกมากมายนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของแฟชั่นครับ ซึ่งภายในเมืองเนี่ยก็จะมีร้านเสริมสวยหรือว่าร้านขายเสื้อผ้าอยู่นะครับ เราสามารถเดินเข้ามาได้เลยนะครับ ภายในร้านเนี่ยก็จะมีเสื้อผ้าเนี่ยวนขายเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ สามารถมาเลือกดูก่อนก็ได้ มีให้ซื้อทั้งแบบใช้ดาวซื้อแล้วก็ใช้เงินในเกมซื้อนะครับ สายฟรีก็สามารถซื้อได้ทุกคน แล้วก็ชั้นบนเนี่ยนะครับ เรายังสามารถเดินมาเปลี่ยนหน้าตาตัวละครได้นะครับ ตรงนี้สามารถเลือกสีผิวเลือกทรงผมนะครับ หน้าตาตัวละครต่างๆเนี่ยซื้อได้ด้วยเงินในเกมนะครับ แล้วก็จะมีบางชิ้นที่ต้องใช้ดาวซื้อนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังมีของ limited ต่างๆนะครับ ที่จะปลดขายในแต่ละวัน เพื่อนๆสามารถมาเช็คกับนักสะสมได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ใช้เงินในเกมซื้อเช่นเดียวกันครับ อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการชุดสวยๆ ไม่เหมือนใครก็สามารถมากดสุ่มตู้กาชาได้ครับ ตรงนี้จะใช้ตั๋วสุ่มกาชา ซึ่งในเกมเนี่ยเขาก็จะแจกมาให้เราได้ลองเล่นบางส่วนนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการเต็มชุดแบบ full option เนี่ย เราก็จะต้องซื้อตั๋วกาชานะครับด้วยเพชรแดง ซึ่งเพชรแดงเนี่ยนะครับก็ต้องเติมเงินซื้อเท่านั้นนะครับผม แต่ละชุดนี่คือโคตรสวยนะครับ ถ้าได้มานี่คือฟินกันเลยทีเดียว ถ้าพูดถึงเรื่องแฟชั่นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เสื้อผ้ากับตัวละครเท่านั้นนะครับ ยังมีสินค้าใช้งานอย่างพวกเฟอร์นิเจอร์อีกด้วยนะครับ ซึ่งร้านขายของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะอยู่ติดกับร้านเสริมสวยเลย เราสามารถ walk in เข้ามาซื้อได้ครับ ในร้านเราจะเจอกับลุงบ๊อบนะครับเป็นคนขาย ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ในร้านเนี่ยนะครับก็จะมีขายแบบเป็นเซตนะครับที่เราสามารถมาเลือกซื้อทีละชิ้นได้ หรือว่าจะมีพวกของหายากต่างๆนะครับที่วนเปลี่ยนขายไปในทุกๆวันนะครับ ถ้าเราอยากได้ของที่ต้องการเนี่ยนะครับ เราก็ต้องขยันมาเช็คบ่อยๆ แล้วก็ยังมีของที่ปลดล็อกไปตามเลเวลของตัวละครได้ด้วยนะครับ ยิ่งเราเลเวลสูงนะฮะของพวกในร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะปลดล็อกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นอกจากในร้านแล้วเนี่ยยังมีของ limited อีกด้วยนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์เราสามารถมาเช็คได้กับนักสะสมเช่นเดียวกันนะครับผมพวกของ limited เนี่ยก็จะเปิดขายเฉพาะช่วงเวลานะครับ แล้วก็ปลดล็อกวันละ 2 ชิ้นอะไรแบบนี้นะครับ เป็นสินค้าลดราคาสามารถใช้เงินในเกมซื้อได้ครับ แล้วก็ถ้าหมดไปแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะกลับมาขายเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากพลาดเนี่ยต้องขยันมาเช็คบ่อยๆนะครับ และที่อลังการงานสร้างแบบ Grand Opening สุดๆเลยก็คือตู้กาชานี่แหละครับ แต่ละชิ้นนี่คือโอ้โหแม่เจ้า อย่างกับคฤหาสน์ในหนังนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องอยากได้เป็นที่แน่นอนครับ ทีนี้หลังจากดูของสวยๆงามๆกันไปแล้วเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของสถาปัตย์กันบ้างดีกว่าครับ ระบบสร้างบ้านของเกมนี้นะครับสำหรับเกมมือถือแล้วเรียกได้ว่าทำออกมาได้ละเอียดมากครับ มีให้เลือกเยอะมากนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้น่ารักมากๆ ถือว่าเป็นจุดขายเลย ซึ่งในตอนเริ่มแรกเกมก็จะให้บ้านกับเรามาหนึ่งหลังนะครับ เป็นแบบสำเร็จรูป ให้เราเลือกรูปแบบได้เอง มาพร้อมกับพื้นที่ส่วนหนึ่งครับ ซึ่งจะปลดล็อกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามเลเวลของเรา ในการสร้างบ้านเกมก็จะให้ตัวช่วยกับเรามาเป็นพวกบ้านสำเร็จรูปที่เราปลดล็อกออกมานะครับ ตามเลเวลของเรา เราสามารถหยิบพวกบ้านเนี่ยมาวางได้เลยนะครับ แบบตู้มเดียวเสร็จเลย ไม่ต้องสร้างเอง แต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราก็ยังต้องสร้างเองอยู่ดีนะครับ เป็นทางเลือกให้กับเรานะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือว่าขี้เกียจสร้างเองในช่วงแรกๆ แล้วก็จะมีพวกห้องชุดสำเร็จรูปนะครับ ที่เป็นธีมเดียวกันแบบนี้นะฮะแล้วก็มีพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเซตอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมสะดวกสบายมากๆ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องอยากสร้างด้วยตัวเองถูกไหมครับ ในส่วนของโหมดสร้างบ้านเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าละเอียดยิบย่อยมากๆ เราสามารถทำเองได้หมดเลย ตั้งแต่การปูพื้นสร้างผนังทาสีจัดห้องนะครับ ใส่เฟอร์นิเจอร์ เป็นส่วนที่ผมชอบมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ใครที่เคยเล่น The Sims มาก็จะเป็นอารมณ์นั้นเลยครับ ส่วนพวกของตกแต่งที่เราซื้อมาจากร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตู้กาชาหรือว่าของ limited ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีมาให้เราใหม่เรื่อยๆนะครับทำให้เราสร้างสิ่งใหม่ๆ ได้ไม่มีเบื่อเลยครับ อีกหนึ่งความดีงามของเกมนี้ก็คือระบบพิมพ์เขียวครับ ซึ่งเราสามารถเซฟ preset นะครับ บ้านปัจจุบันที่เราสร้างไว้เนี่ยลงในพิมพ์เขียวได้ครับ แล้วก็โหลดมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ เวลาที่เราเบื่อบ้านเก่าแล้วเนี่ยเราก็สร้างพิมพ์เขียวใหม่ขึ้นมา แล้วก็สร้างบ้านใหม่ได้ครับ เท่านี้เราก็จะสามารถสร้างบ้านหลาย ๆ หลังได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องลบอันเก่าไปนั่นเองนะครับ จากที่เล่นมา 3-4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็บอกได้เลยว่า ลืมเกมอื่นหมดแล้วนะครับ เอาวิญญาณผมไปเถอะนะครับ เกมนี้ยกให้เลย สุดยอดครับ ไม่ผิดหวังจริงๆ เพราะว่าเกมเนี่ยมันมีความน่ารักนะครับที่ดึงดูดเรา แล้วก็เกมสามารถเนรมิตในสิ่งที่เราต้องการสร้างหรือว่าไอเดียของเราเนี่ยให้ออกมาเป็นภาพได้ครับ มันเลยสนุก แล้วก็ community ในเกมนี้เนี่ยมันก็ดูแบบน่ารักดูผ่อนคลายนะครับ ดูแบบสนุกตลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นเกมที่เล่นแล้วมันไม่เครียดนะครับ มันรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เพลินมากๆครับ วันหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆนะ ถ้าเราอยู่กับเกมนี้ ก็คิดว่าคงจะหมดแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเกมนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือว่าอยากดูเนื้อหาเกี่ยวกับเกมนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ลงเรื่อยๆ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุข สวัสดีครับ